ก็ พอแบบว่าเกรดใช่ไหมคะทุกคนเขาก็จะแจ้งมาในแบบ แชทส่วนตัวใช่ไหมแจ้งโดยพี่เชอร์นะคะ ก็ หนู ได้ คะแนนรองนะคะ A บวกแล้วก็ได้เต้นเป็น A ค่ะ แล้วก็คะแนนเฉลี่ยก็เป็น A ค่ะ ครับ อย่าบอกอันดับนะ ไม่มีอันดับค่ะ เป็นเกรดเฉยๆใช่ก่อน หวังว่าทุกคนจะภูมิใจในตัวหนูเพราะว่า <laughs> อันนี้หนูพูดได้ไหมถ้าหนูพูดหนูจะโดนมันใส่ไหม แต่แบบว่ามันก็มาจากความพยายามของหนูไง เออคือหนูก็เป็นแบบ <laughs> ไม่กล้าพูด ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะแป๊บนึงนะทุกคน แบบก่อนที่เขาจะบอกอันนี้เขาบอกอีกอันนึงมาก่อน เป็นคะแนนเฉลี่ยสูงสุดร้องกับเต้นใช่ไหมคะ3คนใน BNK48 หนูเป็นหนึ่งในนั้นค่ะทุกคนโอ้ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณอะไร ก็ ขอบคุณ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่แบบว่าก่อนสอบใช่ไหมทุกคนก็แบบอาจจะมีคนที่แบบพอรู้ว่ามีสอบก็แบบมาให้กำลังใจกันก็ขอบคุณนะคะ เป็น1ใน3แต่ว่าไม่บอกว่าแบบเขาหนูไม่น่าอ๋อเออนะเขาน่าจะเลี้ยง <laughs> หนูเป็น1ใน3แต่ว่าหนูจะไม่บอกว่าอันดับไหนเพราะว่า คือแบบหนูเป็นอะไรกับเลข3อีกแล้วอะ ขอบคุณนะครับ อ้าวมามามา ขอบคุณค่ะโอ้